ดูเอาค่ะเพื่อนๆค่ะ อาหารก็บ่กิน จอบแต่หน้าต่างค่ะ ลูกข่อย ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกสาวหล่าแม่ปาง จอบแต่หน้าต่าง อยากได้ผัวค่ะ โอ้ย ตาลิโตนเนาะ เพิ่นอยากได้ผัว อาหารก็บ่กิน เอามาตั้งไว้เป็นมาอาทิตย์แล้วค่ะ อยากได้ผัว กินแน่ลูก กินจิบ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 จั่งซั้นแหละ ตั้งมาเป็นจนจะเที่ยงแล้ว จอบแต่หน้าต่าง อยากได้ผัว นางมีฮีทค่ะ นางมีฮีท นางมีรอบเดือน ไข่ตกค่ะ อยากมีผัวทีนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะทีนี้ โอ้ยเนาะ หมาก็ได้ กินให้แม่ชื่นใจแน่ อาหารน่ะ กินคำสองคำแล้วจอบแต่หน้าต่างหั่นล่ะ แม่บ้านเอาผ้ามาปูนะคะ เพราะว่าน้องหมาของแม่บ้านมีรอบเดือนค่ะ ประมาณนี้ อาหารก็บ่ค่อยกินค่ะ กินแบบจุบจุบจิบจิบประมาณเนี้ยค่ะ จอบแต่หน้าต่างวันๆบ่แม่นหยังค่ะ จอบแต่หน้าต่าง อาทิตย์แรกก็บ่พอปานใด พออาทิตย์สองมาไข่ตกค่ะ น้องหมาจะเป็นรอบเดือนประมาณ2อาทิตย์กว่านะคะ แล้วก็ไข่ตกอาทิตย์ที่สอง แล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จอบแต่หน้าต่างค่ะ เห็นเพื่อนบ้านแล่นมากะฮ้องไห้ อยากออกไปข้างนอก ชวนแต่แม่ออกไปข้างนอก โอ้ย คักเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องหมาเนี่ย นี่แหละค่ะ ผู้ใดเลี้ยงหมา ผู้ใดเลี้ยงน้องหมาตัวเมียเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าเพิ่นมีรอบเดือนก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เพิ่ง9เดือนจะเข้า10เดือนค่ะ ก็หลังจากเพิ่นเป็นรอบเดือนเป็นฮีทครั้งแรกแม่บ้านก็ให้เพิ่นเซาเป็น แม่บ้านก็จะเอาเพิ่นไปทำหมันนะคะ เดี๋ยวน้องหมาโกกีก็จะได้ไปทำหมันละค่ะ ให้เพิ่นเซาเป็นฮีทก่อนค่ะ เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ กินจุบจุบจิบจิบแล้วก็ไปละค่ะ หน้าต่างค่ะ อาหารก็เหลืออยู่จะประมาณนี้ทุกวันค่ะ กว่าจะหมดก็นั่นล่ะ บ่าย 3 บ่าย 4โมงพุ่นละแต่ละวัน ไปละ ด้านโน้นนี่ละค่ะ เนาะ เป็นแต่ละโตนเลย อยากมีผัวก็ยังว่า แม่บ้านเอาผ้ามาปูไว้ แม่บ้านบ่ได้ใส่แพมเพิร์สให้เพิ่นค่ะ พ่อบ้านว่าบ่ต้องใส่ดอกพุ่นน่ะ จอบแต่ผู้บ่าวเนาะลูกเนาะ โอ้ย แม่ก็เข้าใจอยู่ลูกเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ แม่เข้าใจอยู่ แม่เข้าใจอยู่ หนูมีน้องบ่ได้ หนูมีน้องบ่ได้ จอบแล้วก็มานอนเฝ้าอาหารประมาณเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ จอบแล้วก็มานอนเฝ้าอาหารประมาณเนี่ยค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกทีนี้ แม่ก็เลยโตนอยู่ ดูโอ้ยเนาะ น่าเศร้า เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกทีนี้ มามีเข้าใจอยู่ มามีเข้าใจอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ นั่นน่ะ ตาพริบๆ ตาลิโตนบ่เพื่อนๆค่ะ เป็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว นี่เป็นรอบเพิ่นเป็นฮีทอาทิตย์ที่สองแล้วค่ะ อาทิตย์ที่สอง เวลาเพิ่นไข่ตกเพิ่นก็จะเป็นหุ่นๆประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ น้องหมาเพิ่นก็จะเป็นหุ่นๆประมาณเนี้ย อาหารเข้าปากก็จะบ่ค่อยกิน จะกินจิบๆ จิบๆเนี่ย จิบๆดมๆประมาณเนี้ยค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้ลูก แม่เข้าใจอยู่ โอเค เนาะ ตาลิโตนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อยากได้ผัวค่ะ น้องหมาอยากได้ผัว เนี่ยก็เดินมาประมาณค่ะ เดินมามองหน้าแม่นะคะ ชวนแม่ออกไปนอกบ้านค่ะ ชวนแม่ออกไปหน้าบ้าน ให้หนูทำหมันก่อนลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปหาผู้บ่าวเด้อ ยังบ่ทันได้ทำหมัน แม่บ้านพาไปหาผู้บ่าวบ่ได้ลูก ต้องทำหมันก่อน เป็นผู้ฮู้ผู้ดีให้แน่ เนี่ยค่ะ อาการ ยืนจอบอยู่หน้าต่างจอบอยู่จั่งซี้ค่ะ เป็นชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีเพื่อนอยู่ตัวหนึ่ง เป็นน้องหมาตัวผู้นะคะ อยู่ท้ายซอยค่ะ น้องหมาแม็กตัวผู้อยู่ท้ายซอยค่ะ นี่ก็ยืนจอบเนี่ย ประมาณเนี่ย เป็นชั่วโมงนะคะเนี่ย วนๆเฝ้านอนเฝ้าอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ น้องหมาเพิ่นมีฮีท เพิ่นมีรอบเดือนไข่ตกพอดีค่ะ น้องหมาช่วงนี้เพิ่นก็จะเป็นการที่อยากเจอผู้ชายประมาณเนี้ย โอ้ย อธิบายบ่ถูกต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าประตูเนี่ยค่ะ รอแม่หุ่นอยู่หน้าประตูที่เพิ่นออกไปเข้าห้องนงห้องน้ำประมาณเนี้ยค่ะ หุ่นให้แม่พาออกไปค่ะ ที่โตนเนาะ เป็นหุ่นๆอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องหมาข่อยเป็นหุ่นๆอยู่ น่าเศร้ามากเลย โอ้ย คัก หยังคือมาเศร้าแท้ล่ะลูก กินแหน่อาหารน่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อีกบ่กี่อาทิตย์เดี๋ยวก็ผ่านไปลูก โอเค เนี่ยค่ะ ผ้าเอามารองประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ผ้าเอามารองประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ต้องถูบ้านตลอดนะคะ เวลาเพิ่นอันเนี้ย แม่บ้านก็ถูตลอด ตามตลอดค่ะ โอ้ยเนาะ คักหลาย อาหารน่ะ มาคักแท้ละลูกนะ ความฝันบ่เป็นจริงเนาะลูกเนาะ แม่ก็เว้าบาปลูกโพดอะ อาการน่าเป็นห่วง อาการหนักมากน้องหมาคุกกี้นะ เวลานี่ ดูช่วงไข่ตก ช่วงไข่ตกและช่วงที่เพิ่นเป็นรอบเดือนค่ะเพื่อนๆค่ะ ผ้าก็เลยกระจุยกระจายจั่งซี้ แม่บ้านเอาผ้ามารอง เพราะว่าแม่บ้านบ่ได้ใส่แพมเพิร์สให้เพิ่นค่ะ แพมเพิร์สก็มีขายนะคะ แต่แม่บ้านบ่ใส่ให้เพิ่นค่ะ อาการหนักมากเลย เศร้าใจเลยลูกข้อย เนี่ย นอนเฝ้าอาหาร น้อยใจแม่นะคะเนี่ย น้อยใจแม่ แม่บ่พาออกไปนอกบ้านค่ะ จอบหน้าต่างแล้วก็มานอนเฝ้าอาหาร ตาพริบพริบพริบ หน้าเศร้าหมอย ทะลอยห้อยต่อยประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อาการหนักค่ะ วีคนี้เป็นวีคที่เพิ่นไข่ตกค่ะ วีคที่แล้วเพิ่นเป็นรอบเดือนแบบว่า มีอาการแบบว่าเบ่งบอกว่าให้ผู้ชาย ให้น้องหมาตัวผู้มานอนเฝ้าหน้าบ้าน นอนรอประมาณเนี้ยค่ะ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ไข่ตกค่ะ เนี่ยเลยค่ะ เข้าใจค่ะ ผู้ใดเลี้ยงหมาตัวเมียน่าจะเข้าใจค่ะ ต้อง โอ้ย แม่ก็รีโตนอยู่ โอ้ย ไปก่อนค่ะ บรรยายน้องหมากุกกี้หลายเกินไปละ ลิโตนเพิ่น